ครับสวัสดีครับพบกับช่องหัวหงอกติดดินอีกนะครับวันนี้มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอกันนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องมะขามนะครับ มะขามอะไรนั้นเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ เรามาแนะนำกันเรื่องมะขามมะขามเป็นพืชเศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งที่น่าสนใจครับ นี่คือมะขามพันธุ์กระดานครับ หรือมะขามยักษ์นะครับ ปลูกง่ายครับดูแลง่ายเป็นกิ่งตอนเขาปลูกมาสี่ปีแล้วผลผลิตกำลังได้เต็มที่เลยครับปีนี้ฝนดีครับ ฝนตก มาตลอดทั้งปีเลยช่วงนี้เดือนพฤศจิกานะครับก็ยังมีฝนตกอยู่ฝนดีมากผลผลิตก็เลยมากนะครับเหมาะ อากาศเหมาะสมก็ให้ผลผลิตเยอะ ก็ นะครับผลผลิต ก็เริ่มจะเก็บกันได้ตั้งแต่ นะครับเดือนตุลาถึงพฤศจิกา มะขามพันธุ์นี้ข้อดีนะครับฝักใหญ่ นะครับเนื้อเยอะเป็นมะขามยักษ์นะครับหรือมะขามชาวอีสานเรียกว่ามะขามกระดาน ต้นไม่สูงครับกิ่งตอนนี่ครับ เพียงหัวนะครับ นี่ห้อยระยางเลย ฝักใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ถ้าฝักใหญ่ๆสวยๆนะครับ ฝักโค้งๆนะครับ ไซส์ขนาดนี้ก็อยู่ประมาณ แปดถึงสิบสอง ฝักก็จะได้หนึ่งกิโลนะครับ การเลือกฝักที่จะ ทำไปมะขามแช่อิ่มนะครับ ก็ดู ฝักที่มี นี่ครับฝักนี้นะครับ ขนาดนี้ครับ สีจะเริ่มขึ้นสีนวลๆแล้วครับ นี่ภูเริ่มจะเต็มแล้วเต็ม เต็มดีนะครับทำมะขามแช่อิ่มช่วงนี้เม็ดยังไม่ดำนะครับถ้าเม็ดดำแล้วไม่ดีเนื้อจะยุ่ยนะครับ นี่ต้องอยู่ขั้นปานกลาง ไปทำมะขามแช่อิ่ม ครับ นี่เริ่มเต็มแล้วครับเริ่มเต็มแล้วฝักใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลย ก็เลือกเอานะครับเขาจะ ไม่ไม่ค่อยเสมอกันมีฝักใหญ่บ้างเล็กบ้างเลือกเอา นะครับที่มาคำมะขามแช่อิ่มนี่ สวยครับดกทุกต้นเลย ผลผลิตก็มีทยอยเก็บเรื่อยๆ นะครับน่าสนใจครับมะขามพันธุ์นี้ นี่ครับ ดกครับเป็นพุ่มเป็นพวงเลยดกทุกต้นเลยครับ ครับ หลังจากเรามาดูวิธีเลือกมะขามแล้วก็ต้นมะขามแล้วเดี๋ยวเราไปชม ขั้นตอน ในการทำมะขามแช่อิ่มที่จะได้แนะนำกันต่อไป ครับหลังจากเราเก็บเก็บมะขามมาจากสวนแล้วนะครับ อ่าเรามาสัมภาษณ์กับแม่สมนึกนะครับเจ้าของสูตรมะขามแช่อิ่ม นะครับ อ่า ครับคุณป้าสมนึกคุณป้าสมนึกเขา
จะฝักใหญ่ๆ
เรียกว่ามะขามพันธุ์อะไรนะครับเนี่ย
มะขามพันยักษ์พันมะขามแช่อิ่มมะขามกระดาน
มะขามยักษ์มะขามกระดานเนาะ
ใช่
โอ้โห ฝักใหญ่มากเลยเนาะ
มีแต่ฝักใหญ่
โอ้คุณป้าไปเลือกเองเนาะช่วงนี้หลังจากวันออกพรรษาแล้วนะครับช่วงกลางเดือนพฤศจิกามะขามพันธุ์นี้ก็จะเริ่มนะครับ อา ออกผลผลิตนะครับก็มีการ เก็บผลผลิตกัน เราก็เลือกเลือกฝักยังไงครับคุณป้า
ๆฝักใหญ่ๆฝัก
ฝักใหญ่ๆนี่เริ่มอ้วนเต็มเลยใช่ไหมครับ
อ้วนเต็มๆฝักขนาดนี้กำลังพอดี
เริ่มเต็มแล้วเต็มแล้วไม่แบนแล้ว ขึ้น ขึ้นอะไรนะขึ้นนวลแล้วเนาะ
จ้ะ
ขึ้นนวลฝักใหญ่ๆ นี่นี่ป้าเคยชั่งไหมอ่ากี่ฝักโลครับเนี่ย กี่ฝักโลครับ
ถ้าฝักใหญ่ก็หกเจ็ดฝัก
เจ็ดฝัก
เจ็ดฝัก
แปดถึงสิบฝักเฉลี่ยได้ไหมป้า
นั่นละ ก็ได้อยู่
อ๋อมืออาชีพนะครับฝักเต็มๆถ้าระยะ เจ็ดถึงสิบฝักนี้แสดงว่าฝักใหญ่เต็มนะพันธุ์สวยงามเลือกพันธุ์ที่สวยนะโอ้คุณป้าสนุก นะครับ นี่มือฉมังเลย เราทำ
จะปอกให้
มะขามแช่อิ่มแบบครัวเรือนนะครับแปรรูปกันไว้แจกพี่แจกน้องหรือก็มีการจำหน่ายนะครับก็ทำกันทุกปีมีสวนกันมีสวนเองนะครับเพื่อนบ้านก็มีกันก็เอา มะขามกระดานเนี่ยนะครับมาทำการแปรรูปกัน ขั้นตอนต่อไปพอเราได้มะขามเสร็จเรา
ลวกน้ำร้อน
เราจะปอกเปลือกยังไง ทำอะไรต่อนะคุณป้าคุณป้าสมนึก
ลวกน้ำร้อน
ลวกน้ำร้อนทีนี้เราจะปอกเปลือกนะครับปอกเปลือกมะขามง่ายๆถ้าเราไปแกะของช้านะป้าเนาะ
ใช่ต้องลวกเอาจะได้เสร็จไว
นี่ขั้นตอนง่ายๆคือภูมิปัญญาชาวบ้านเอามาลวกน้ำเดือดใช่ไหมป้า
ๆใช่
อ๋อมีมีตะแกรงรองใช้เวลาประมาณกี่นาทีครับฝักใหญ่ๆเนี่ยป้า
ฝักใหญ่ๆนี่ประมาณลวกประมาณหนึ่งนาที
หนึ่งนาทีก็จับดูใช่ไหมครับ
ใช่บีบดู
ไม่เกินสามนาทีใช่ไหมครับอ๋อไม่เกินสามนาทีก็ดูแล้วแต่น้ำเนาะ
ใช่ นี่ใช้ได้แล้ว
อ่าใช้ได้จับดูเนิบๆใช่ไหม
ใช่
อ่า โอ้เริ่มเริ่มแล้วแล้วไปทำไงต่อครับว่าลวกเสร็จแล้วไปทำไงต่อ
เอาไป ลวกไปลวกนอกน้ำเย็น
นอกน้ำเย็นอ่าอ่านอกน้ำเย็น เพื่อเพื่อที่จะอะไรล่ะป้าไม่ให้มันเป็นอะไร
ไม่ให้มันเละ
ไม่ให้มันเละให้ปอกง่ายใช่ไหมครับ
ให้ปอกง่าย
อ่าปอกง่าย ลวกเสร็จแล้วมานอกน้ำเย็นใช่ไหมครับน้ำแข็งเข้าไป
นอกน้ำเย็น
อ๋อเป็นเทคนิค
อ๋อ
จะให้ปอกง่ายใช่ไหมครับ
ใช่
ให้รู้สึก เย็นพอประมาณครับอ่า
ใช่ถ้าน้ำมันร้อนแล้วมันจะเละ
อ่าเรียกพี่เรียกน้องมาช่วยกันแก่แล้วครับแก่ง่ายเอาเวลาเก็บให้มีเทคนิคการเก็บยังไงให้เหลือ
ก็ไม่เหลือก้อนขนาดนี้เนี่ย
เหลือขั้วไว้เนาะเหลือขั้วเพื่อที่จะเป็นยังไงปะ
เอาไว้ดึงเอาไว้ดึง
เอาไว้ดึงอ๋อดึงเอาแล้วสาธิตการดึงนี่ป้าครับ
ดึง ดึงเส้น ดึง
อ๋อ อ่าอ่าดึงดึง น่า อ๋อดึงตามครูเขาใช่ไหมครับ
ใช่
ตาม ตามเสี้ยนเขานี่แหละอ๋อจะดึงง่ายๆอ่าดึงให้มันลอกอ๋ออ๋อนี่นี่นี่ร่อนออกแล้วป้าเทคนิค อ่า นี่แล้วจะมีที่แกะนะครับ อ่านี่คุณอากำลังแกะอยู่เลย แบบครัวเรือนทานอาหารแล้วก็มาช่วยกันนะครับนั่งคุยกัน
ไปอาคารกัน
เป็นความสุขในครัวเรือน
น้ำมันไม่เดือดแล้วนะ
นี่ ป้าถ้าเราลวกไม่ได้ ลวกนานเกินไปเป็นไงครับป้า
ถ้าลวกนานไปมันก็จะเละ
จะเละ
ถ้าลวกไม่ได้มันก็ปอกยาก
อ๋อให้ ให้พอประมาณพอประมาณอ่าพอประมาณอ่าต้องใช้ความชำนาญเนาะ
พอประมาณดี
อ่าถ้าลวกไม่สุกก็ปอกยาก
ปอกยาก
อ่าก็ดีขึ้นออกเป็นแผ่นๆเลยป้าเออเออ นี่เหมือนลวกไก่เลยเนาะ นี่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 โอ้ นี่ง่ายง่าย อ๋อออกเป็นแผ่นๆเออสวยด้วยนะป้า สวยอ่าลอกฝักสวยนะครับ
สวย
นี่เราแกะได้แล้วครับสวยงามแล้วขั้นตอนต่อไปทำยังไงครับ
เอาไปแช่น้ำปูนใส
น้ำปูนใสอ่าแช่น้ำปูนใสขั้นตอนต่อไปนะครับ
ใส่เราต้องให้น้ำใส่ก่อน
อ๋อนี่นี่น้ำปูนใสคือปูนเคี้ยวหมากใช่ไหมป้า
ใช่ค่ะ
มีอัตราส่วนไหม
มา
ก็ประมาณเอาใช่ไหมครับใช้ประสบการณ์ประมาณเอา
ประมาณเอา
นะครับนี่เราซื้อมาถุงเท่าไหร่เนี่ยถุงเท่าไหร่ประมาณ
สิบบาท
สิบบาทใช้ อ๋อสิบบาทใช้
ใช้ได้นานอยู่
จักช้อนโต๊ะหนึ่งคงสองช้อนโต๊ะเนาะ กระมังใหญ่ๆนี่ ครับรอให้ใสก่อนใช่ไหมครับ
ใช่รอให้ใสก่อน
อ๋อแล้วก็เอาส่วนที่เราปอกเมื่อกี้เนี่ยมาแช่ไว้
ใช่
ครับ อ่านี่เป็น ที่ เราเราแช่น้ำปูนใสกี่ กี่กี่ชั่วโมงครับกี่วันครับเนี่ยหลังจากเรา
วันเดียว
รับ วันเดียวใช่ไหมครับอ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะพรุ่ง
ก็
อ่าเย็นวันนี้แล้วแล้วก็ถึงเย็นพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็เอาออก
อ่าวันนี้เราเราแช่เย็นคืนนี้เนาะแล้วพรุ่งนี้เย็นก็เอาออกนะครับแล้วเราก็จะทำกระบวนการขั้นตอนต่อไป
เออ
นะครับนี้เป็นกระบวนการขั้นตอน วันแรกนะครับที่เราทำกันวันนี้ทำแบบครอบครัวเลยมีทั้งพ่อบ้านนะครับแม่บ้านช่วยกันมีความสุขแบบครอบครัวนะครับ เดี๋ยวเราจะดูขั้นตอนต่อไปนะครับ อ่าป้าสมนึกต่อไปเราจะเป็นขั้นตอนอะไรนะครับ
ต้มน้ำเกลือ
ต้มน้ำเกลืออัตราส่วนยังไงใช้น้ำเปล่ายังไงครับ
น้ำเนี่ยประมาณหม้อครึ่ง
เบอร์หม้อเบอร์
สามสิบ
สามสิบหม้อครึ่งเนาะมาต้มน้ำเกลืออ่าป้าเทได้หม้อนึงแล้วเนาะ อ่า นี่ครึ่งหม้อนะครับ ต้มน้ำเกลือ อ่าครึ่งหม้อ
ต้มน้ำเกลือให้เดือด
อ่าหม้อเบอร์สามสิบ
แล้วก็ปล่อยให้มันเย็น
อ่าหม้อครึ่งนะครับต้มน้ำเกลือนะครับ
อ่า
ต้มน้ำเกลือใส่ไฟเต็มเตาเลยป้าเนาะ อ่าใช้เกลืออัตราส่วนยังไงครับผม อ่า
เกลือประมาณเนี่ยแหละ
อ่าใช้เกลือล้วนๆชั่งได้
กิโลนึง
ประมาณกิโลนึงนะครับกิโลนึงพอดีอ่าหักถ้วยแล้วกิโลนึงนะครับแล้วมาใส่
มาใส่ให้น้ำให้น้ำมันเดือดแล้วก็เอาเกลือใส่
ต้ม ต้อง ต้องน้ำเดือดก่อนใช่ไหมครับ
จ้ะ
ต้องน้ำเดือดก่อนใช่ไหมครับ
ให้น้ำเดือดแล้วเอาเกลือใส่แล้วก็
แล้วก็เอาเกลือใส่ นะครับ แล้วก็
ให้น้ำเกลือเย็นพักทิ้งต้มทิ้งไว้คืนค่ะอ่า
แล้ว อ๋อแล้วก็คนคนใช่ไหมครับ
อ่า
ต้มทิ้งไว้น้ำเดือดต้มทิ้งไว้กะว่าไฟไฟหมดเตาพอดีก็พอ ให้เย็นใช่ไหมครับ
อืมให้เย็น
น้ำเกลือต้องเย็นก่อนนี่เป็นขั้นตอนต้มน้ำเกลือนะครับนี่อัตราส่วนที่เราพูดถึงเราใช้เนื้อมะขามกี่กิโลนะครับ
ประมาณสิบโล
สิบกิโลนะคือมะขามเนี่ยมะขามที่เราใช้อยู่ประจำก็คือมะขามกระดานมะขามยักษ์นี่ใช้อ่าถ้ามะขามสิบสามโลใช่ไหมครับ
ใช่
พอเราแกะเปลือกแล้วก็จะเหลือประมาณสิบโลพอดีที่เคยทำกันที่ทำกันอยู่เนาะที่เราปอกกันอยู่เนี่ยนะครับเนี่ยได้แล้วลองชั่งดูแล้วนะครับเราแช่น้ำปูนใสกันแล้ว นะครับ นี่เป็นขั้นตอนการต้มน้ำเกลือนะครับ นี่เป็นขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากเราแช่น้ำปูนได้ หนึ่งคืนกับช่วงบ่ายๆวันรุ่งขึ้นนะครับประมาณ ยี่สิบชั่วโมงขึ้นไปยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ นี่แช่น้ำปูนใสแล้วป้าตอนนี้ป้ากำลัง นะครับล้างทำความสะอาดนะครับวิธีการล้างน้ำปูนใสยังไงป้า ล้างกี่น้ำครับไปล้างน้ำเปล่ากี่น้ำครับ
ล้างน้ำเปล่า ล้าง ล้างน้ำเปล่าสองน้ำ
นี่หลังจากเราแช่ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับไปล้างเอาน้ำปูนใสออก
เทนี่ออก
นะครับ ล้างน้ำที่หนึ่งนะครับน้ำสะอาดล้างน้ำที่หนึ่ง
น้ำหนึ่งฝักใหญ่ๆตูตรู
โอ้สวยน่ารับประทานทั้งนั้นนะสูตรแม่สมนึกเนาะ อ่าต่อไปล้างน้ำที่สองใช่ไหมครับน้ำเปล่า
น้ำที่สองน้ำเปล่า
น้ำที่สองเลย
ใส่กระมังน้ำ
ไปทำความสะอาดล้างน้ำเปล่าน้ำที่สองนะครับเป็นการล้างน้ำปูนใส นี่ครับ
ออก
ใส่ภาชนะที่สะอาดนะครับเป็นพลาสติกจะดีกว่าใช่ไหมป้า
ใช่
อ่าเพราะมันจะกัด
มันจะกัด
อ่าเราจะไปแช่น้ำเกลือใช่ไหมครับถ้าเป็นภาชนะที่เป็นโลหะถ้าได้แก้วยิ่งดีนะครับนี้เราทำปริมาณมากใช้ถังพลาสติกเลยที่สะอาดนะครับ
ใช่
อ่าถังสะอาด ทำความสะอาดหลายครั้งครับ นี่มาเรียงไว้เลยในถัง เรียงไว้นะ ครับ นี่เป็นกระบวนการ ทำมะขามให้กรอบนะครับด้วยการแช่น้ำปูนใส หนึ่งวัน นะครับนี่แล้วต่อไปเป็นขั้นตอนอการแช่น้ำเกลือนะครับการดองเกลือ อ่า หลังจากเรา ต้มน้ำเกลือได้ นะครับต้มน้ำเกลือให้เย็นแล้วเราก็มาเท กับน้ำมะขามที่เราเตรียมไว้กับมะขามที่เราเตรียมไว้ในถังภาชนะที่เราใส่ไว้นะครับหลังจากเราแช่น้ำปูนใสแล้ว ครับเทน้ำเกลือที่เราเตรียมไว้นะครับอ่าจนท่วมเลย นะครับเอาน้ำใสๆนี่ท่วม อ่าแล้วปิดไว้ไปไปเอาภาชไอ้ถังน้ำถังที่เราแช่น้ำเกลือนี้ไปไว้ในที่ร่มใช่ไหมครับ
ใช่
ที่ร่มอย่าให้ตากแดดนะครับแช่ไว้นานแค่ไหนครับ
วันกับคืนละล่ะ
ก็คืนนี้แล้วก็พรุ่งนี้
อืม
บ่ายๆนะครับ
ใช่
อ่าแล้วก็จะ
เดี๋ยวจะต้มน้ำตาลเย็น
กระบวนการเดี๋ยวเย็นนี้เราก็ อ่าต้มน้ำเชื่อมใช่ไหมครับ
ใช่
ต้มน้ำเชื่อม รอให้เย็นแล้วพรุ่งนี้เช้าก็เราก็จะได้เอาน้ำเชื่อมใส่ ก็จะกลายเป็นน้ำแข็งเอ่อเป็นอ่าน้ำมะขามแช่อิ่ม นะครับ อ่าน้าแปมก็มาเชียร์ น้าแปมเป็นไง ปีนี้ป้าสมนึกทำไปกี่รอบแล้วเนี่ย
สามรอบนี้แล้ว
เป็นไงรสชาติผ่านไหมครับ
กรอบหวานอร่อยดี
หวานกรอบอ๋อมีลูกค้าออเดอร์มาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าแล้วเป็นไงพี่น้องเป็นไงเรียกหาไหม
เรียกหาเพราะมันหวานอร่อยดีกรอบเยี่ยม
โอเคนะครับอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะคอยชิมกันชิมผลงานกันนะครับ นี่ครับนี่เป็นขั้นตอน สุดท้ายแล้วครับ จุดไฮไลท์เลยเป็นขั้นตอนอ่าป้าสมนึกนี่ขั้นตอนอะไรนะครับ
น้ำตาลน้ำเชื่อมใส่
อ๋อเป็น อ่าขั้นตอนต้มน้ำเชื่อมแล้ว เนื้อมะขามสิบกิโลนี่ป้าใช้ อ่าน้ำ น้ำสะอาดมาต้ม ให้เดือดนะครับใช้ใช้น้ำหม้อเบอร์เท่าไหร่ป้า
สามสิบ
หม้อเบอร์สามสิบเนาะค่อนหม้อเลย อ่าตั้งไฟให้เดือดนะครับถ่านเป็นเตาเลยน้ำเดือดเสร็จแล้วน้ำตาลทรายแดงเทใส่ อ่านะครับ น้ำแรกของการต้มน้ำเชื่อมนะครับ อ่าป้าใช้น้ำตาลทรายเท่าไหร่ครับน้ำแรกเนี่ย
โลครึ่ง
กิโลหนึ่งกิโลกับอีกครึ่งกิโลเป็นกิโลครึ่งนะครับต้มให้เดือดเลย นะครับต้มเสร็จแล้วก็ ทิ้งไว้คนนะครับ คนให้ละลาย ทิ้งไว้เลยเนาะทิ้งไว้จนไฟหมดเตาพอดีใช่ไหมครับ
ใช่
ไฟหมดเตาเลยจากไฟเต็มเตาก็หมดเตาเลยพอดีแล้วทิ้งไว้ให้เย็นใช่ไหมครับทิ้งไว้ให้เย็นเดี๋ยว
ใช่
จากเมื่อคืนนี้เราแช่ น้ำเกลือ ไว้แล้ว ทำมะขามดองไว้แล้วนะครับแช่น้ำเกลือไว้คืนหนึ่งเดี๋ยวบ่ายๆวันนี้ นะครับบ่ายๆวันนี้พอน้ำตาลทรายที่เรา ต้มไว้แล้วเนี่ยนะครับ ต้มไว้ให้เย็นถึงบ่ายๆเดี๋ยวเราก็ จะ ทำขั้นตอนต่อไปครับ หลังจากป้าสมนึกแช่น้ำเกลือไว้ หนึ่งคืนแล้วก็ หนึ่งคืนแล้วนะครับประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับหนึ่งคืนอีกหนึ่งวันในช่วงบ่ายๆก็รินน้ำเกลือทิ้งนะครับ รินน้ำเกลือออกอ่าตอนนี้เป็นดองเค็มอยู่นะครับเป็นดองเค็ม ฝักสวยมากเลยป้า ไหนขอดูหน่อยครับป้าฝักเป็นไง โอ้นี่เกรดเอเต็มเต็มเลยนะครับนี่นี่นี่เลือกฝักได้ดีมาก นี่เกรดเอเลยครับ กำลังแจ๋วเลยครับสวยงามมากครับเนื้อมะขามสวย
หมดแล้ว
ป้ารินน้ำเกลือให้สะเด็ดน้ำแล้วนะครับ สะเด็ดน้ำแล้ว
หยุด
นี่ดองน้ำเกลือยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วครับสะเด็ดน้ำแล้ว หลังจากรินน้ำเกลือออกหมดแล้ว ก็เติมน้ำเชื่อมใช่ไหมป้า
ใช่
น้ำเชื่อมที่เราเตรียมไว้ ต้มไว้เมื่อเช้านี่รอเย็นแล้วบ่ายๆเย็นแล้วนะครับ แล้วก็มาเทใส่ มะขามที่แช่เกลือแล้วนะครับกำลังจะเป็นมะขามแช่อิ่มแล้วพรุ่งนี้ถึงจะเป็นแช่อิ่มครับ นี่เป็นน้ำเชื่อมน้ำหนึ่งเนาะ
ใช่
ครับอ่า ทิ้งไว้อีกหนึ่งคืนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเป็นน้ำสองครับ นี่ป้าสมนึกกำลัง เอามะขาม ที่แช่อิ่มไว้ แช่น้ำเชื่อมน้ำหนึ่งใช่ไหมคุณป้า อ่าแช่ไว้หนึ่งวันนะครับ หนึ่งวันแช่ไว้เย็นเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายๆวันนี้ ก็จะเปลี่ยนน้ำใหม่ นะครับนี่น้ำหนึ่ง นะครับเปลี่ยนน้ำใหม่ อันนี้เป็นถ้าน้ำหนึ่งนี้เป็นมะขามแบบไหนคุณป้า
มันจะอมหวานอมเปรี้ยว
มะขามแช่อิ่ม เปรี้ยวหวานใช่ไหมครับ
เปรี้ยวหวานนิดๆใช่
สำหรับคนที่ชอบเปรี้ยวหวานใช่ไหมครับ อ๋อนี่
บางคนไม่ชอบหวานมาก
อ๋อไม่ชอบหวานมาก สวยนะป้าเนาะ นี่ใช้น้ำตาลทรายแดงเนาะสวยสีสวยครับ สีเหลืองสวยน่ารับประทานมาก
เราจะฝักเลย
อ่าตอนนี้ ป้าสมนึกก็มีกองเชียร์มีเพื่อนบ้านมานั่งรอชิม นะครับชิมว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ น้ำหนึ่งนี่ ก็มีออเดอร์มาแล้ว ลองชิมดูสิ อ่ารสชาติเป็นไงบ้างอ่า อ่านะโจมาช่วยชิมหน่อยครับเป็นไง
โอ้ยแซ่บ
อ้าวกินเบิ้งเนี้ยแซ่บ
อ่าสำหรับคนบ่กินหวานหลายจิ้มพริกเกลือแซ่บกรอบหวาน
อ่าอ่า
อืม
กรอบเลยเตี่ย
กรอบแซ่บ
กรอบใส่ได้บ่ผ่านบ่
ใช้ได้เลยผ่าน
เค็มบ่
บ่พอดี
เปรี้ยวบ่
พอดีเลยจ้า
อ๋อเปรี้ยวหวานสามรส
เปรี้ยวหวานสามรส
กินกับพริกเกลือเนาะ
แม่นสำหรับคนไม่กินหวาน
อันนี้ กรอบเนาะน้ำหนึ่ง
อ่า
อืมอ่าอ่าถือว่าใส่ได้น้ำหนึ่งมีคนชิมให้พร้อมการันตีเนาะ ครับสำหรับคนต่อไปเป็นขั้นตอน อ่าน้ำสองเนาะ น้ำสองครับสำหรับใครลูกค้าที่สั่ง ใครที่ชอบหวานก็จะเป็นน้ำสองนะครับ เมื่อเช้านี้ป้าสมนึกก็ใช้หม้อเบอร์สามสิบใช่ไหมครับ ต้มน้ำค่อนหม้อเลยแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายกิโลครึ่งนะครับต้มน้ำเดือดๆแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายเป็นน้ำตาลทรายแดงกิโลครึ่งนะครับต้มจนไฟหมดเตานี่ได้แล้วครับ ช่วงบ่ายๆก็เย็นแล้วนะครับนี่เย็นแล้ว นี่ น้ำเชื่อมน้ำสองนะครับ ป้าก็ใส่น้ำเชื่อมน้ำสองนะครับอันนี้จะเป็นรสชาติหวานนะครับสำหรับคนที่ชอบหวาน นี่ใส่น้ำให้ไปให้ท่วมนะครับ แล้วก็แช่ไว้ นะครับคืนหนึ่งก็จะเป็น แช่อิ่มชนิดหวานนะครับ นี่ก็แบ่งไว้สำหรับใครชอบชนิดเปรี้ยวหวาน นะครับ ตอนนี้ป้าสมนึกนะครับก็ได้น้ำที่สองแล้ว แช่ไว้น้ำเชื่อมน้ำที่สองแล้วนะครับเอา ป้าสงออกแล้วเนาะน้ำที่สองอันนี้เป็นชนิดหวานหวานเนาะ หวานค่อนข้างหวานมากเลยใช่ไหมครับผมสำหรับคนที่ชอบหวาน อันนี้ ป้ากำลังเตรียมจะส่งตลาดแล้วนะครับ นี่หวานเลยนะครับ อ้าว อ่าเชิญเชิญป้ามามามาชิมชิมมะขามแช่อิ่มกันก่อน
เอาสักสองโลดู
เออครับผม
อืมไหนชิมดิอร่อยไหม
ชิมก่อนชิมก่อน อ่ามาป้าป้าชิมเสร็จแล้ว
หวานกรอบ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อ๋อเป็นไงป้าพอดีไหม
อร่อย พอดีเลย
กรอบแล้วใช่ไหมครับกรอบหวานไหม
กรอบกรอบ กรอบ
หวานเนื้อเป็นไงครับมะขามเนื้อเยอะดีไหม
หวาน ดีเนื้ออย่างดีเลย
อืมมะพร้าวเป็นไง
อร่อยจ้ะ
อืมอร่อย
ใช้ได้จ้ะ
รสชาติอย่างนี้เนาะ
จ้ะ
ใช้ได้ใช้ได้
หวานกรอบเลยใช่ไหมครับอัน
ขายดีมาก
จ้า
นี้รสชาติหวานเนาะ
เลย
จ้ะ
มีสองรสชาตินะครับอันนี้สำหรับ เปรี้ยวหวานเลยนะครับเปรี้ยวหวานกินกับพริกเกลือ
เดี๋ยวเอาให้สักสองโลเด้อ
พอป่ะอันนี้จะไป
อ๋อ
ให้ผู้
อ๋อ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 
ร้อนร้อนร้อน
ไม่เป็นไรครับอ่าอ่าเดี๋ยวป้าพาจะมี
อร่อย
เอาไป
ออเดอร์มายังครับ
มาแล้วค่ะ
เหมาหมดเลยเหรอวันนี้
จ้าจ้าเอาไปให้ลูกสาวขายที่โรงงานจ้า
อ๋ออ่าขายดีนะป้าเนาะ
จ้า
ครับเดี๋ยวครับขอบคุณมากครับผม
ไม่เปรี้ยวเลย
อืม
เยอะไหม
ได้อะไรกิน
ไม่เปรี้ยว
อันนี้ก็มีรสใหม่ป้าสมนึกก็เตรียมไว้นะครับเนื้อ เยอะเลยเตรียมไว้ อ่าป้าพาป้าพาชอบรสชาติแบบไหนป้าป้าพาเปรี้ยวหวานเนาะเออเปรี้ยวหวานก็น้ำเชื่อมน้ำเอ่อน้ำเชื่อมน้ำแรกนะครับนี่เปรี้ยวหวาน
อันนี้เหมาหมดเลยนะจ๊ะเปรี้ยวหวานจ้า จ้า จ้า จ้า
ป้ารับหมดเลยเนาะ
จ้า
อ่าอ่าครับผมอ่าขอบคุณมากป้า
หมดเลยนะจ๊ะ
นี่นะครับผม
จะไปขายให้ลูกสาวขายที่โรงงานจ้า
จ้าจ้าโอเคขอบคุณมากป้า
จ้า
ก็ ป้าสมนึก ดีใจแล้วเนาะป้า <laughs> ฝีมือดีมากเลยครับ นี่ ทำขายไม่ทันเลย ตอนนี้สั่งหมดแล้วใช่ไหมครับ อ่าสั่งหมดแล้วมีออเดอร์มาหมดแล้ว ครับนี่เป็นชนิดหวานกำลังเตรียมใส่ถุงอยู่ ครับ ก็ แช่ตู้เย็นก็หวานกรอบนะครับเก็บไว้ได้นานหลายสัปดาห์ ช่องหัวหงอกติดดินนะครับ ก็ ดีใจมากนะครับที่ได้มานำเสนอ ภูมิปัญญาชาวบ้าน สูตรมะขามแช่อิ่มของแม่สมนึก นะครับ ใครจะไปทำก็ ทำได้เลยนะครับทำง่ายๆ ก็สรุปได้ว่านะครับมะขามแช่อิ่มแม่สมนึกนี้ใช้เวลาสี่วันเนาะ สี่วันนะครับ ก็สรุปให้ว่าวันที่หนึ่งนะครับเป็นวันแช่น้ำปูนใส วันที่สองก็แช่น้ำเกลือ นะครับ วันที่สามก็ ถ้าจะทำเปรี้ยวหวานก็แช่ น้ำเชื่อมน้ำหนึ่งนะครับ วันที่สี่ก็ แช่น้ำเชื่อมน้ำสอง นะครับก็จะเป็นมะขามแช่อิ่มสองสูตรนะครับใช้ได้เลย นะครับการันตีขายดีแน่นอนนะครับ ก็ฝากไว้กับช่องหัวหงอกติดดิน ช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์กับช่องหัวหงอกติดดิน ครับเพื่อเป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นกำลังใจ ให้กับช่องหัวหงอกติดดินด้วยนะครับ